สวัสดีค่ะนักเรียนม.2 ทุกคน วันนี้นะคะเราก็ ยังเรียนอยู่ในเรื่องพหุนามนะคะพหุนามที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ เรื่องการคูณพหุนามนะคะ การคูณพหุนามที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ การคูณพหุนามกับพหุนามเราจะคูณกันในแนวตั้งนะคะแนวตั้งนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ เราก็จะมาดูตัวอย่างที่1กันนะ 2x กำลัง2ลบ x คูณกับ 3x บวก2นะคะ วิธีทำ นักเรียนเขียน พหุนามตัวตั้ง 2x กำลัง2ลบ x นะคะและพหุนามตัวคูณ 3x บวก2คูณกัน นะคะการตั้งให้นักเรียนตั้งพจน์สุดท้ายนะคะให้ตรงกันนะคะ การคูณนะคะเราจะเริ่มจาก ไหมคะครูแยกสีไว้ตรงนี้เป็นตัวสีฟ้านำพจน์สุดท้ายของตัวคูณคูณก่อนคูณทุกตัวนะคะของพหุนามตัวตั้งนะคะทุกพจน์เลยนะคะ นำบวก2คูณกับตัวแรก นะคะลบ x นะคะการคูณให้นำตัวเลขสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรคูณกันนะคะตัวตั้งตัวนี้นะคะสัมประสิทธิ์ข้างหน้าคืออะไรคะคือ1ใช่ไหมคะ2คูณ1ก็ได้อะไรได้2นะคะ x นะคะตัวแปรเป็นตัวตั้งนะคะตัวคูณไม่มีนะคะนักเรียนก็ ใช้ตัวเดิมได้เลยนะคะเครื่องหมายนะคะบวกคูณลบได้อะไรคะได้ลบเพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ 2x นะคะ ต่อไปบวก2ก็จะคูณกับ 2x กำลัง2กำลัง2นะคะ2คูณ2ได้อะไรคะได้4นะคะก็จะเป็น 4x กำลัง2นะคะ พจน์แรกคูณเสร็จแล้วนะคะต่อไป พจน์ที่2นะคะ 3x นะคะไปคูณกับ ลบ x ก่อน บวก 3x เป็นบวกใช่ไหมคะคูณกับลบ x บวกคูณลบได้อะไรได้ลบแสดงว่าคำตอบตรงนี้ต้องติดลบแน่นอนนะคะ3คูณ1เป็น3ใช่ไหมคะสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้ก็คือ1ได้3ทีนี้ตัวแปรนะคะตัวคูณเป็น x ยกกำลัง1ตัวตั้งก็เป็น x ยกกำลัง1นะคะเลขยกกำลังคูณกันนะคะนักเรียนสามารถนำเลขชี้กำลังบวกกันได้เลยนะคะก็เป็น x ยกกำลัง1บวก1นะคะก็เป็น x ยกกำลัง2คำตอบที่ได้ก็คือลบ 3x กำลัง2นะคะ เมื่อนักเรียนนำ 3x ตัวนี้ไปคูณคำตอบที่ได้ของการคูณตัวนี้ก็ต้องใส่ให้ตรงกับ 3x เห็นไหมคะ นะต่อไปนำ 3x คูณตัวต่อไป คูณกับ 2x กำลัง2นะคะ3คูณ2ได้อะไรคะได้6นะคะ x ตัวคูณมีเลขชี้กำลังเป็น1 x ตัวตั้งมีเลขชี้กำลังเป็น2คูณกันก็เป็น x ยกกำลัง3นะคะ คูณเสร็จแล้วนะคะเมื่อนักเรียนคูณเสร็จแล้วนะคะก็นำผลคูณ ที่ได้ มารวมกัน นะคะตัวแรกนะคะตัวแรกนะ นำผลคูณที่ได้มาบวกกันนะคะ อันนี้นะคะลบ 2x ตัวบวกข้างล่างไม่มีก็ดึงลงมาได้เลยนะคะพจน์ต่อมานะคะ 4x กำลัง2บวกกับลบ 3x กำลัง2นะคะ4บวกลบ 3x นะคะก็จะได้เป็น1นะคะ 1x ยกกำลัง2นะคะเป็นบวกนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ 6x กำลัง3ไม่มีตัวบวกนักเรียนก็ดึงลงมาได้เลยนะคะก็จะเป็น 6x ยกกำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 2x นะคะเป็นคำตอบ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2กัน นะคะ ตัวอย่างที่2 4x กำลัง2ลบ 3x บวก2อันนี้เป็นพหุนามตัวตั้งนะคะคูณกับลบ 3x กำลัง2บวก5ลบ6นะคะแล้วก็มาดูวิธีทำกัน ทำเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยค่ะตั้งพจน์สุดท้ายให้ตรงกันนะคะเขียนพหุนามตัวตั้ง 4x กำลัง2ลบ 3x บวก2นะคะ พหุนามตัวคูณนะคะลบ x เห็นไหมคะพจน์สุดท้ายตั้งให้ตรงกันนะคะ ก็คืออะไรคะลบ 3x กำลัง2บวก 5x ลบ6คูณกันนะคะ การคูณนะคะให้สังเกตตัวคูณ พหุนามตัวคูณเป็นหลักนะคะดูสีเขียวกันนะลบ6นะคะ ครูก็จะนำลบ6คูณกับบวก2นะคะลบ6คูณบวก2ลบคูณบวกได้ลบใช่ไหมคะ6คูณ2เป็น12ก็กลายเป็นลบ12นะคะต่อไปลบ6ก็คูณกับตัวต่อไป คูณกับลบ 3x ลบคูณลบได้บวกแสดงว่าคำตอบตรงนี้ต้องเป็นบวกนะคะ6คูณ3เป็นอะไรคะเป็น 18x นะคะคำตอบที่ได้คือบวก 18x ต่อไปนำลบ6คูณกับ 4x กำลัง2นะคะ ลบคูณบวกได้ลบแสดงว่าตรงนี้จะคำตอบอันนี้จะได้ลบนะคะ6คูณ4ได้อะไร6คูณ4เป็น24นะคะก็เป็น 24x กำลัง2นะคะ ตัวแรกคูณเสร็จแล้วนะคะตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปที่จะคูณก็คืออะไรคะบวก 5x นะคะเริ่มคูณตัวแรกก่อนเลย บวก 5x คูณ2 5คูณ2เป็นอะไรคะเป็น10คำตอบที่ได้คืออะไรคะ 10x นะคะนักเรียนนำบวก 5x ไปคูณคำตอบที่ก็จะต้องใส่ตรงกับบวก 5x นะคะตัวแรกนะคะ ตัวต่อไปบวก 5x คูณกับลบ 3x บวกคูณลบได้ลบนะคะ5คูณ3เป็น15 x กำลัง1คูณกับ x กำลัง1รวมก็เป็น x กำลัง2ก็เป็น 15x กำลัง2นะคะ ตัวต่อไปที่จะนำมาคูณก็คือบวก 5x คูณกับ 4x กำลัง2นะคะ บวก5บวกคูณบวกก็ได้บวกใช่ไหมคะ5คูณ4เป็นอะไรเป็น20นะคะได้20แล้วนะต่อไปดูตัวแปร x กำลัง2คูณกับ x กำลัง1นะคะก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3นะคะก็จะได้ 20x กำลัง3นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะพจน์ที่2คูณเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ นำพจน์ที่3ไปคูณ ลบ 3x กำลัง2คูณตัวแรกเลย คูณ2นะคะลบ3คูณกับ2เป็นอะไรคะเป็นลบ6นะคะบวกคูณลบได้ลบนะคะ x ยกกำลัง2อันนี้ไม่มีก็เป็น x ยกกำลัง2เหมือนเดิมนะคะก็เป็นลบ 6x ก็ยกกำลัง2นะคะ ตัวต่อไปที่จะคูณก็คืออะไรคะ ลบ 3x นะคะ ลบคูณลบได้บวก นะคะ3คูณ3เป็น9 x ยกกำลัง1คูณกับ x ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง3ก็เป็น บวก 9x ยกกำลัง3เห็นไหมคะ ตัวต่อไปก็คืออะไร คูณกับตัวนี้ นะคะ ลบ3คูณกับบวก4ลบคูณบวกได้ลบนะคะ3คูณ4เป็น12นะคะ x ยกกำลัง2คูณกับ x ยกกำลัง2ก็คือนำเลขชี้กำลังมารวมกันนะคะก็กลายเป็น x ยกกำลัง4ก็เป็นลบ 12x ยกกำลัง4นะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็นำผลคูณที่ได้มารวมกัน ครูลบอันนี้ก่อนนะคะ นำผลรวมที่ได้มาคูณกันมาบวกกันขออภัยค่ะพูดผิดนะคะลบ12ตรงนี้2บรรทัดนี้ไม่มีคำตอบที่ได้ก็เป็น ลบ12เลยนะคะพจน์ต่อไปนะคะนำบวก18กับบวก10มาบวกกัน นะคะ18บวก10ก็เป็น28นะคะก็เป็นบวก 28x นะคะ พจน์ต่อไปนะคะ มี3พจน์เลยนะคะ ลบ24บวกลบ15แล้วก็ลบ6คำตอบที่ได้ก็คือ ลบ 45x ยกกำลัง2นะคะ พจน์ต่อไปนะคะ 20x กำลัง3บวกกับ 9x กำลัง3ก็จะได้เป็น 29x ยกกำลัง3นะคะตัวสุดท้ายนักเรียนดึงลงมาได้เลยลบ 12x ยกกำลัง4เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ ลบ 12x ยกกำลัง4บวก 29x กำลัง3ลบ 45x กำลัง2บวก 28x ลบ12นะคะ ต่อไปเราก็จะไปฝึก นะคะฝึกทำโดยการทำแบบฝึกหัด ก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะโดยศึกษาจากตัวอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะก็มีทั้งหมด3ข้อนะคะทำลงสมุดได้เลยนะคะ ชั่วโมงนี้การคูณพหุนามนะคะก็เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วเราก็จะพบกันในเรื่องต่อไปนะคะชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน